โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม OKCITY กลับมาอีกครั้งกับช่วง mcsg WorldEdit นะครับ สวัสดีครับ โดยช่วงนี้นะครับ OKCITY จะมาสอนสร้างเกี่ยวกับการสร้างบ้านกันนะครับ โดยปกติแล้ว OKCITY เป็นคนที่เกลียดการสร้างบ้านมาก เนื่องจาก การสร้างบ้านนะครับ มันทำให้เสียเวลา แล้วก็ใช้ World edit ช่วยยากมาก ปกติต้องวางมือเอานะครับ การสร้างบ้านมันถึงจะออกมาดูสวย เนาะ การใช้ World edit สร้างบ้านก็เลยค่อนข้างจะลำบากนิดนึงครับ แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้ OKCITY จะมาสอนเกี่ยวกับการใช้ World edit สร้างบ้านกัน เพื่อให้ง่ายและเร็วต่อการสร้าง แล้วเราค่อยไปวางมือตกแต่งกันอีกทีเนาะ โดยการสร้างบ้านนะครับ อันดับแรก การสร้างบ้านที่เบสิกที่สุดนะครับ คือการเว้นช่วงของเสาบ้าน ให้ห่างกันเป็นเลขคี่ครับ อย่างเช่นอันนี้ครับ ผมให้เสาบ้าน เสาบ้านก็แย่แล้ว เสาบ้านนะครับ ห่างกัน3บล็อก แล้วก็ห่าง3บล็อกอีกทีครับ แต่การห่าง3บล็อก3ทีครับ ทำให้ตัวบ้านดูแคบ ผมเลยครั้งที่การห่างครั้งนี้ครับ ผมจะห่างเพิ่มอีกเป็น5บล็อก โดยด้านหน้าของเรานะครับ ผมจะให้เว้นช่วงห่างกัน3 4 5 6 7 ผมจะให้ห่างกัน7บล็อกครับ บางคนอาจจะห่างสัก2บล็อกเพื่อเป็นประตู แล้วก็ห่าง5บล็อกก็ได้ครับ ให้ตัวบ้านกว้างขึ้น แต่ผมเอาแบบนี้ครับ แล้วอีกด้านหนึ่งนะครับ ผมให้มันเหมือนกับด้านนู้นเลย คือการวางให้เหมือนกัน แล้วก็ด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับ จะอยู่กับช่วงที่เว้นไกล ผมอยากให้หน้าต่างบานใหญ่ๆ มันอยู่ด้านหลังบ้านมากกว่า ต่อมานะครับ การใช้ World edit ครั้งแรกสุด เราจะใช้ World edit คุมไม้ทั้งหมดครับ คลิกซ้ายคลิกขวานะครับ หันหน้าขึ้นครับ พิมพ์คำสั่ง stack ไป stack 5 ครับ คือการเพิ่มขึ้นมาอีก5บล็อก ให้มันเสาสูง6บล็อกครับผม ต่อมาครับ ผมอยาก ได้กำแพงละ ผมก็จะใช้คำสั่ง wall ครับ โดยการ mark จุด ด้วยบล็อกอะไรก็ได้ก่อน แล้วผมอยากได้บล็อกกำแพงคือบล็อกอิฐ ผมก็พิมพ์เข้าไปครับ wall 98 คือบล็อกอิฐนะครับ นี่จอดูเห็นนะ เลข 98 สามารถเปิดปิดได้ครับ โดยการ F3 บวกตัว H ต้องอยู่หน้านี้นะ นี่ครับ F3 บวกตัว H ต่อมาครับผมอยากได้ wall อีกทีหนึ่ง ผมอยากได้บล็อกไม้ที่เป็นกรอบด้านบนนะครับผมก็ wall 17 13 คือบล็อกไม้ที่ไม่มีด้าน ที่เป็นสีดำด้วย ผมพิมพ์ day ครับเพื่อให้ map มันเช้าจะได้มองเห็นง่ายๆ ต่อมาครับผมอยากได้ หลังคาผมอยากได้หลังคาครับผมก็ต้องวางบล็อกก่อนผมเลือกใช้หลังคาอิฐครับ ผมก็หยิบบล็อกอิฐขึ้นมา ก่อนอื่นครับเพื่อให้ง่ายต่อการวางผมจะวางให้มันเป็น ด้วยบล็อกเต็มไม้ก่อนบล็อกสี่เหลี่ยมก่อนนะไม่ใช่บล็อกบันได เพื่อให้มันเขาเรียกไงดีกะง่ายกว่าบล็อกบันไดเยอะ ลิ้นพันช่วงนี้ต่อมาครับผมก็เลือกเลยว่าจะเอาตรงไหนเป็นบล็อกบันได ผมอยากต้องการบล็อกบันไดเยอะมากผมก็ ใส่ไปเลยครับ ตรงนี้อยากได้เป็นบล็อก ธรรมดาแบบนี้ก็ใส่ไป ค่อยๆเปลี่ยนครับให้มันออกมาดูสวยที่สุดในสายตาเราเนาะ โอเคครับผมเอาแค่นี้แหละเพื่อให้มันรวดเร็ว ต่อมาครับผมมาเลือกคุมทั้งหมดคือการ คุมตรงกลางแล้วก็คุมตรงปลายสุดครับ เลือกตำแหน่งที่จะ Copy ครับคือต้องยืนตรงกลางของบ้านเท่านั้นผมเลยให้บ้านเป็นเลขคี่ถ้าเป็นเลขคู่มันต้องขยับมันจะยุ่งยากนิดนึงยืนตรงไหนของบ้านก็ได้ครับที่เป็นตรงกลางผมเลือกยืนด้านบนจะได้เห็นทั้งหมด ที่เราจะทำ Copy ครับ เราใช้คำสั่ง flip นะครับคือการ กลับด้านให้มันไปตามด้านที่เราหันหน้าเราหันหน้าไปด้านนี้ครับเมื่อกี้มันก็จะโผล่ไปด้านนู้นละเราวางครับเพจลงไปลบ A คือลบบล็อกอากาศออกกันไว้ เราก็จะได้ตัวบ้านแล้วครับผมว่าตรงนี้มันไม่ค่อยสวยผมก็จะเปลี่ยนบล็อก เอาแบบนี้แล้วกัน <laughs> ไม่อยากยุ่งยากเท่าไหร่ ตรงนี้ครับผมว่า บล็อกมันน้อยไปผมก็ต้องเพิ่มให้มันสูงขึ้น แบบนี้แล้วก็ชั้นสุดท้ายก็ให้สูงขึ้นอีก แบบนี้ก็ได้ครับ เรียบร้อยต่อมาครับเราจะสร้างหลังคากันผมคุมตรงปลายสุดฝั่งหนึ่งแล้วบินมาสูงสุดแล้วก็บินมาถึงอีกฝั่งหนึ่งครับผมพอด2คือการคลิกขวาไม้ นะครับต่อมา stack ครับผม stack กะด้วยสายตาประมาณ15บล็อก เป๊ะครับต้อง16 บล็อกครับ ผมมาคุมตรงนี้ครับ เหมือนเดิมแต่เมื่อกี้คุมไปแล้วไม่เป็นไรคุมใหม่ครับเพื่อความปลอดภัย ผม repel ครับ เปลี่ยนจากบล็อกอิฐให้กลายเป็นบล็อกไม้ครับ ไม้สีดำคือ 5.1 นี่ครับ ตรงนี้เมื่อกี้เราวางครึ่งบล็อกไปมันก็เลยไม่เปลี่ยนให้นะเราเปลี่ยนวางใหม่ ต่อมาครับบันไดสามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนแบบไม่กะอะไรเลยมันบล็อกอะไรนะ 109 กับ 134 มันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะหันหน้าไปฝั่งนู้นหมดเลยเห็นไหม เราต้องกำหนด colon ก่อนครับ colon 1ยังไม่ใช่ครับ colon 2ครับ colon 2เปลี่ยนแล้วครับ นี่ครับ มันจะเปลี่ยนฝั่งนี้ ต่อมา colon 3ครับ ได้อีกฝั่งหนึ่งแล้วครับ ต่อมานะครับ คือด้านที่มันกลับหัว ก็ต้องมาเลือกอีกทีครับ น่าจะ colon 5เนาะ ไม่ใช่ colon 6 กับ 7 ครับ เรียบร้อยครับ ที่จริงใช้มือเอาน่าจะเร็วกว่า แต่ไม่เป็นไร หลังจากนั้นครับ เราก็มา Copy ตรงนี้ที่เราเปลี่ยนเป็นบล็อกไม้แล้ว เราเอาไปใส่ข้างหนึ่งครับ แบบนี้ครับ เราก็จะได้บ้านแล้วนะครับ ต่อมาครับก็เหลือแค่ตกแต่งแล้ว อันดับแรกครับ ถ้าเกิดเราอยากได้ชั้น2 เราก็ต้องมาบินที่ชั้นนี้ครับ หรือก็คือการยืนบนชั้นนี้นี่เอง ชั้นนี้ครับ เรา fill ไปครับ fill คือการถมทั้งหมดที่มันยังว่างเปล่าอยู่ จากบล็อกอากาศนะครับ ให้กลายเป็นบล็อกไม้แล้วกัน 5 บล็อก 5 ครับ รัศมี 20 นี่ครับ มันจะ fill ทั้งหมด ในกรอบที่เรากำหนดไว้นะครับ แต่ผมไม่อยากได้เป็นบล็อกไม้แบบเต็มบล็อกครับ ไม่งั้น เดี๋ยวจะให้ดู ด้านล่างครับ มันจะดูแคบ ผมก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ undo ออกไป fill ใหม่ครับ ผมก็เลือกบล็อกไม้ที่มันเป็นครึ่งบล็อกก็คือ 126.8 คือครึ่งบน รัศมี 20 เหมือนเดิม โอเคครับ นี่เราก็จะได้เพดานที่สูงขึ้น ต่อมาครับ เราก็ตีพื้นให้กลายเป็นเลข 5 แบบนี้ ผมอยากได้ปล่องควันครับ ผมก็มาเลือกบล็อก ผมใช้บล็อก cobblestone ครับ stack ขึ้นไปเลย 15 แล้วเราก็มาแต่งตรงนี้ครับอีกทีหนึ่ง ใครที่ไม่สามารถวางไฟได้นะครับ ก็เซตไฟไปเลย พิมพ์เซตไฟเรียบร้อยครับ ขึ้นมาดูชั้นบนครับ ชั้นบนตรงนี้ยังไม่ได้ตกแต่งครับ ก็เลยยังโล่งอยู่ผมจะมาตกแต่งก่อนครับ ไปตกแต่งด้านหน้ากันดีกว่า เลือกเลยครับว่าจะตกแต่งยังไง ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ผมก็เลือกตกแต่งนี้แหละ ง่ายดี มันเร็วดี <laughs> ต่อมาครับ ก็เปลี่ยนบล็อกตรงนี้ให้กลายเป็นบล็อกอิฐเต็มบล็อก หายไปไหนแล้วเนี่ย ดึงเอาก็ได้ ตรงนี้ครับ เพื่อปิดแบบนี้ ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ ทุบตรงนี้อีกทีครับ โอเคครับ เรียบร้อยเราก็จะได้แบบข้างนอกข้างในละ ทุบตรงนี้ออกครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นบล็อกนี้แทนแล้วกัน เพราะเรารีบสร้างนะ มันก็เลยไม่มีช่องว่างให้เราตกแต่งเท่าไหร่ข้างบน ไม่เป็นไร เราจะเปลี่ยนตรงนี้ครับออก แล้วก็วางลงไป แล้วก็เอาไม้มาเป็นตรงนี้แทน หรือจะไม่มีก็ได้ครับ ได้แล้วครับ อยากใส่หน้าต่างตรงนี้ก็เลือกทุบเอา แล้วก็ปิด แล้วก็หยิบบล็อกกระจกแบบใสมา เอาสีอะไรก็ได้อะ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้หน้าต่างแล้วชั้น2 หรือจะทำหน้าต่างตรงนี้ก็ได้ครับ เราก็เจาะไปเลย เลือกจุดที่เราจะวางหน้าต่าง เจาะ3บล็อกครับ แล้วก็มา mark แบบนี้ ต่อมาครับก็ทำเป็นแบบให้มันเหมือนกับเป็นหน้าต่าง แบบนี้ครับ แล้วก็ใส่บล็อกกระจกก่อน แล้วก็ตกแต่งครับ จะตกแต่งด้วยอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ผมเอาอันนี้แหละ มันอยู่ใกล้มือดีหยิบง่าย ก็ได้หน้าต่างแล้วครับ ต่อมานะครับ เราทำด้านหน้าเสร็จแล้ว เราอยากก๊อปไปด้านหลังเพื่อความรวดเร็ว แล้วก็มาคุมทั้งหมดครับ ที่เป็น2บล็อกนี้คือ คุมทั้งหมดในแนวยาวก่อน แล้วแนวความกว้างครับ ก็คือ2บล็อกนี้นะ 2 อันนี้ เราไปเลือกจุดยืนครับ จะ Copy เราก็มาเลือก Copy ตรงปลายสุด แล้วเราก็ไปฝั่งตรงข้ามครับ เรายืนที่เดียวกันเลย เราฟลิปไปครับ แล้วก็วาง ก็ได้แล้วครับ ได้หน้าต่างด้วย ได้อะไรมาครบเลย เรียบร้อยครับ ต่อมาก็การวางประตูครับ วางประตูเราสามารถวางได้หลายแบบมากเลยครับ ประตูเราสามารถวางแบบนี้ก็ได้ครับ หรือจะวางแบบนี้ก็ได้ หรือจะวางแบบนี้ก็ได้ วางแบบนี้จะเป็นการเปิดเข้าไปข้างในครับ อันนี้ผมชอบ แต่การวางครั้งนี้ครับ ผมจะวางแบบนี้เพื่อให้มันเปิดแบบนี้นะ นี่ แล้วเราก็เจาะหน้าต่างครับ เพื่อให้ข้างในไม่มืดเกินไป เราเลือกตำแหน่งหน้าต่างที่จะเจาะครับ ผมไม่อยากให้หน้าต่างมันอยู่ติดกับประตู ผมก็มาเจาะฝั่งนี้แทน แล้วก็ผมไม่อยากได้หน้าต่างที่ติดกับ เรียกว่าอะไร เตาผิง ผมก็มาเจาะหน้าต่างใหญ่ฝั่งนี้แทน เรียบร้อยครับ ผมก็จะได้หน้าต่างแล้ว ต่อมาครับ ถ้าเกิดอยากใส่หน้าต่างแบบรวดเร็ว เราก็มาคุมตรงกำแพงครับ ทั้งสองฝั่ง เรา G mark ครับ G mark 0 วอเข้าไปครับ 160 เป็นบล็อกกระจกสีขาว เรียบร้อยครับ มันก็จะคุมสร้างวอลกำแพงขึ้นมาที่เฉพาะบล็อกอากาศเท่านั้น ตรงนี้เป็นประตูครับ มันก็เลยไม่โดน เดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนตกแต่งเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ตกแต่งเสร็จแล้วนะ ก็เนี่ยครับ ตัวบ้านโครงบ้านก็สร้างด้วย World Edit ครับผม แล้วก็ตกแต่งด้วยมือเล็กน้อย แล้วก็อาจจะใช้ World Edit ตกแต่งด้วยก็ได้ครับ ผมเจาะ เรียกว่าอะไรอะปล่องควันขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ใช้ใยแมงมุมในการตกแต่งเป็นควัน ส่วนรอบๆบ้านครับ ผมก็ตกแต่งธรรมดาเลย โดยการใส่รายละเอียดให้พวกหน้าต่างแล้วก็กำแพงบ้านครับ ส่วนด้านในอย่าไปดูเลยครับ <laughs> ยังไม่ได้เริ่มตกแต่งเลย เพราะกลัวคลิปมันจะนานเกินนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะขอจบเพียงเท่านี้ เป็นยังไงบ้างครับกับการสร้างบ้านด้วย World Edit ก็ง่ายแล้วก็ออกมาสวยอยู่นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็ สามารถนำไป ใช้ได้ ใช้ได้ครับ ใช้ World Edit มันค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึง แต่มันก็จะสะดวกแล้วก็ประหยัดเวลาได้ประมาณนี้ครับ สร้างบ้านอะไรก็ไม่รู้ ไม่ต้องวางหลังคาเอง ไม่ต้องวางเสากำแพงเอง โห โคตร โคตรนั่นอ่ะ โอเคครับ ขอลากันก่อนเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับผม บ๊ายบายจ้า บายบายบาย